สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวสถานการณ์โรค Covid-19 ของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 2564 วันนี้กับผมทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ รับหน้าที่เป็นผู้นำเสนอข่าวในวันนี้นะครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ของโรค Covid-19 นะครับในวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนสูงมากนะครับ ก็คือ 31 รายด้วยกัน ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ยังคงทรงตัวอยู่นะครับ เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ 30 รายนะครับ มาเป็นเวลา 3 วันแล้วนะครับ ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเราอยู่ที่ 4,356 ราย ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 4,146 ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 181 ราย ซึ่งถือว่าจำนวนเยอะนะครับ ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยอดผู้ เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ 26 รายเท่าเดิมนะครับ ในจำนวนผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ทั้งหมด 181 รายนั้นนะครับ กระจายอยู่ในโรงพยาบาลสนาม 33 รายโรงพยาบาลรัฐ 100 ราย แล้วก็โรงพยาบาลเอกชน 48 ราย และถ้าแยกตามกลุ่มสีอาการนะครับ ก็จะพบว่าเป็นกลุ่มสีเขียวนะครับ 103 ราย สีเหลือง 61 ราย สีส้มเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ เป็น 16 ราย แล้วก็สีแดง 1 รายครับ ในการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงสูง และก็ผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับเมื่อวานนี้เราตรวจไปทั้งหมด 2,067 รายนะครับ พบผู้มีผลบวก 30 ราย คิดเป็นร้อยละ 1.45 นะครับแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่อีก 1 รายนั้น มีผลตรวจมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ ไม่ได้นับรวมกับ การตรวจหาเชื้อของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนปัจจัยเสี่ยงนะครับ ก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับ เราพบผู้ติดเชื้อจากการนำเข้ามา ในจังหวัดนะครับทุกวันเลย และหลังจากนั้นก็จะพบว่ามีการติดเชื้อจากการสัมผัสในครอบครัวนะครับ และก็ในสถานที่ทำงานเพิ่มขึ้นมาเป็นเงาตามตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกท่านนะครับจะต้อง พึงระวังไว้นะครับว่าในการที่กักตัวจะต้องดำเนินการให้ถูกต้องนะครับ ต้องมีการ รักษาระยะห่างกับคนในครอบครัวอย่างจริงจังนะครับ แยกห้องนอน แยกห้องน้ำนะครับ แล้วก็การรับประทานอาหารต่างๆ งดกิจกรรม ในครอบครัวนะครับ ก็จะทำให้ทุกคนที่เป็นญาติพี่น้องของเรานะครับ ปลอดภัยได้นะครับ ในการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะครับ ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว ในวันนี้ก็มีรายงานเพิ่มมาอีก 4 อำเภอนะครับ ก็คืออำเภอแม่แตง อำเภอแม่อาย อำเภอสันกำแพง และก็กัลยาณิวัฒนานะครับ รวมทั้งหมดตรวจไปแล้ว 1,081 ราย ไม่พบเชื้อสักรายนะครับซึ่งจากการประเมินเบื้องต้นก็น่าจะเป็น ข่าวที่ดีว่าแคมป์แรงงานต่างๆที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วมีพนักงานที่ทำงานอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ตลอดนะน่าจะมีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับมีพนักงานหรือว่าคนงานในแคมป์นะครับที่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงกลับมาแล้วไม่กักตัวนะครับ ยังไปทำงานอยู่ แล้วเมื่อพบว่ามีการติดเชื้อภายหลังนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการระบาดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาได้นะครับ เช่นเดียวกับคลัสเตอร์ของไซต์งานที่แยกสารเด็กนะครับ ที่ผมได้รายงานไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการที่ไปกรุงเทพมานะครับ แล้วก็กลับมาแล้วไม่กักตัวยังไปปฏิบัติงานอยู่ ก็ทำให้เกิดการระบาดนะครับ ไปในกลุ่มเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดความคืบหน้าว่าเป็นอย่างไรนั้นก็มีในตอนท้ายนะครับ ส่วนการตรวจผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เป็นจุดตรวจเฉพาะกิจนะครับ ในวันเมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ เราตรวจไปทั้งหมด 522 รายนะครับ ก็พบผู้มีผลบวก 1 ราย คิดเป็นร้อยละ 0.19 นะครับ ส่วนที่สถานีรถไฟนะครับ ตรวจไปทั้งหมด 11 รายนะครับ ไม่พบผู้มีผลบวก ที่สถานีขนส่งอาเขตนะครับ ตรวจไป 56 รายนะครับ อยู่ระหว่างรอผลตรวจอยู่นะครับ เพราะนั้นในส่วนของผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วมีผลบวกในส่วนของเดือนกรกฎาคมจำนวนทั้งหมด 80 รายจากผู้ ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด 187 รายนะครับ คิดเป็นร้อยละ 42.78 ซึ่งจังหวัดที่เดินทางมาแล้วก็ตรวจพบเชื้อมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานคร 60 รายนะครับ รองลงมาก็คือปทุมธานี 7 ราย แล้วก็นนทบุรี 4 ราย ในส่วนของคลัสเตอร์นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ที่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ก็มีทั้งหมด 5 คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับ โดยวันนี้มี 2 คลัสเตอร์ที่ยังพบผู้ติดเชื้ออยู่นะครับ ก็คือโรงงานขนมปังและก็ไซต์งานแยกสารเด็กนะครับ โดยผู้ติดเชื้อทั้ง 31 รายในวันนี้มีรายละเอียดประกอบไปด้วย 1 นะครับ ผู้ที่ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ 23 รายด้วยกันก็มาจากคลัสเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็การสัมผัสในครอบครัว 17 รายด้วยกันนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอีก 6 รายนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ทั้งหมด 8 รายนะครับ ก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร 6 นะครับ นครปฐม 1 และสมุทรปราการอีก 1 ราย ในจำนวนนี้นะครับ <coughs> ตรวจพบจากจุดตรวจที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่จำนวน 1 รายด้วยกัน สำหรับผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนใหญ่จะ ยังหาแหล่งโรคนะครับก็หรือว่าจุดที่มีการระบาดของติดเชื้อมายังไม่ได้ชัดเจนนะครับซึ่งอาจจะเป็นเนื่องมาจากนะครับทางผู้ติดเชื้ออาจจะมีการปกปิดข้อมูลนะครับแล้วก็ บางรายก็ไม่ทราบว่าตัวเองเสี่ยงนะครับหรือว่าไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายไหนมานะครับแล้วก็ ในส่วนของทีมสอบสวนของเรานะครับก็ได้ทำการติดตามผู้สัมผัสร่วมบ้านได้ทั้งหมดแล้วนะครับก็กำลังบางท่านก็กำลังรอผลตรวจนะครับบางท่านก็ผลตรวจเป็นลบนะครับทั้งนี้ผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบเนี่ยจะต้องดำเนินการกักตัวนะครับอาจจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่โรงแรมนะครับเป็นระยะเวลา14วันด้วยกันในส่วนของผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับจำนวน8รายก็มีทั้งผู้ที่ไปทำงานและก็เดินทางกลับมาก่อนที่กรุงเทพมหานครจะเริ่มใช้มาตรการในการล็อกดาวน์นะครับแล้วก็เดินทางกลับมาด้วย ทางเครื่องบินนะครับแล้วก็ทางรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมากที่สุดนะครับแล้วผู้ที่เดินทางเข้ามานะครับก็จะต้องมีความเคร่งครัดในการกักตัวนะครับก็จะทำให้ผู้ที่สัมผัสนะครับแล้วก็ ผู้ที่เสี่ยงเนี่ยน้อยลงหรือว่าไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าท่านไม่เคร่งครัดในเรื่องของการกักตัวก็จะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นจำนวนมากนะครับ ในส่วนของคลัสเตอร์ ที่ยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่นะครับจำนวน2คลัสเตอร์ด้วยกัน คลัสเตอร์แรกนะครับก็เป็นคลัสเตอร์ของโรงงานขนมปังในอำเภอสันกำแพงนะครับอันนี้ก็จะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก2รายนะครับก็คือรหัส CM4409 แล้วก็รหัส CM4423 นะครับทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่29รายนะครับซึ่งเป็นผู้สัมผัสทั้ง2รายเป็นผู้สัมผัสนะครับกับ CM4334 ที่เป็นทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานของโรงงานขนมปังนะครับขณะนี้ได้มีการติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้เข้ามาคัดกรองครบแล้วนะครับแล้วก็มีการสั่งให้ผู้มีผลลบเนี่ยกักตัว 14 วันส่วนพนักงานห้างร้านร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับคณะกรรมการได้ประกาศไปแล้วนะครับว่าท่านที่รับ สินค้านะครับจากบริษัทดังกล่าวนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 27 มิถุนายนจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งนะครับนี่ก็ขอฝากเตือนทุกๆท่านด้วยนะครับที่ เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับที่รับของสินค้าจากบริษัทดังกล่าวนะครับท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อนะครับ ในส่วนของคลัสเตอร์ที่2นะครับที่ยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ก็เป็นคลัสเตอร์ของไซต์งานก่อสร้างแยกศาลเด็กนะครับพบผู้ติดเชื้อเป็นเพื่อนร่วมงานเพิ่มขึ้นอีก4รายด้วยกันก็คือรหัส CM4414 แล้วก็ CM4415 CM4420 แล้วก็ CM4421 นะครับก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมของคลัสเตอร์นี้11รายด้วยกันโดยในแยกเป็นกลุ่มที่เป็นพนักงานที่เป็น staff ของไซต์งานนะครับที่พบเชื้อจำนวน9คนแล้วก็เป็นไซต์งานก่อสร้างนะครับในแผนกที่เป็นโครงสร้างอีก2คนนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับ ได้กระจายกันพักและก็ปฏิบัติงานในไซต์งานในหลายอำเภอด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอสันทรายอำเภอสารภีและก็อำเภอหางดงนะครับและขณะนี้ทางทีมงานก็ได้มีการประสานทีมควบคุมโรคในระดับอำเภอเพื่อลงให้คำแนะนำสอบสวนโรคเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของสภาพแวดล้อมของสถานที่พักแล้วก็ไซต์งานรวมทั้งควบคุมโรคในพื้นที่เหล่านี้แล้วนะครับก็ขอย้ำเตือนอีกครั้งนะครับว่าถ้าสถานการณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ของเรายังคงเป็นเช่นนี้อยู่นะครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จะต้องขออนุญาตนะครับใช้มาตรการเข้มข้นในจังหวัดเชียงใหม่ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ไม่ให้เกิดการระบาดเป็นจำนวนมากเหมือนกับระลอกในเดือนการระบาดในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเคร่งครัดในเรื่องของมาตรการในการป้องกันโรคนะครับที่เป็นส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นรักษาระยะห่างล้างมือนะครับแล้วก็งดงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับรวมทั้งผู้ที่เดินทางเข้ามาก็ต้องเคร่งครัดในเรื่องของการกักตัวสแกน CM ชนะนะครับและก็ร่วมมือร่วมใจกันฉีดวัคซีนนะครับให้ครบนะครับได้มากกว่า70%ของประชากรในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับโดยในวันนี้นะครับยอดการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่มีผู้จองคิวเข้ามาแล้วนะครับ 843,405 รายนะครับก็คิดเป็น70%ของกลุ่มเป้าหมายซึ่งเราจะต้องฉีดวัคซีนกันให้ได้ถึง 1.2 ล้านคนนะครับขณะนี้เราฉีดไปแล้วนะครับ 176,706 คนนะครับคิดเป็น14.72% ของกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งหมดนะครับโดยลงทะเบียนกันที่เว็บ เบสกำแพงเวียงกันนะครับเพื่อจะร่วมมือร่วมใจกันเป็นกำแพงในการปกป้องโรคโควิด -19 ให้กับคนเชียงใหม่ขณะนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่ เรากำลังจะฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่จองคิวหมอพร้อมนะครับไว้เกือบครบแล้วนะครับหลังจากที่ฉีดผู้ที่จองคิวหมอพร้อมไว้ครบแล้วนะครับเราก็จะเริ่มทำการฉีดนะครับในกลุ่มของที่จองคิวจากกำแพงเวียงแล้วก็คิวของหน่วยงานที่จองเข้ามาเป็นหน่วยงานนะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่วัคซีนเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วคิวหมอพร้อมเราฉีดครอบคลุมแล้วนะครับก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นคิวของท่านที่จองจากกำแพงเวียงนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานแล้วนะครับเพราะนั้นร่วมมือร่วมใจกันนะครับฉีดวัคซีนหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนเชียงใหม่ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังการเสนอสถานการณ์โรค Covid-19 นะครับของศูนย์บัญชาการ สถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ประจำวันนี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ